ตามมัน
สวัสดีค่ะกับบอนสีชลลี่สไตล์นะคะ
เฮานี่ล่ะ
วันนี้ชลลี่จะพาทุกคนนะคะไป ไหว้แม่ย่านางนะคะ โดยจะมีแบบบอนสีนะคะถวายด้วยนะคะ เพราะว่าบอนสีก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
คนก่อนอื่นเราก็นำเตรียมผลไม้อย่างนะคะ วันนี้ผลไม้ก็จะมี 1กล้วยนะคะ2สับปะรด3มะพร้าว4แก้วมังกร5แอปเปิ้ล6องุ่น7ทับทิม8ส้ม9สาลี่นะคะซึ่งนะคะอยู่ที่เราสะดวกแล้วก็หาได้ตามฤดูกาลนะคะ ผลไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นไก่หรือว่าเป็นหัวหมูก็ได้นะคะ ของคาว
ไม่แบบมัน บังลมไป
ผลไม้ก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ที่หาได้นะคะ มีดอกไม้ มีถ้าเป็นสมัยโบราณก็จะเป็น เหล้าไหไก่โตอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีบอนมาประดับนะคะ บอนสีนะคะ ความเชื่อเราก็ไหว้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลขับรถให้ปลอดภัยนะคะ ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยหาเพื่อนมาเยอะๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็บอนสีมาถวายนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเราพวงมาลัยไปให้เอา
เดี๋ยวพวงมาลัย
แล้วก็มีพวงมาลัยนะคะเราก็
บ่มัน บ่พวงมาลัยมันก็เสียบไปเบิดแล้วนี่
จะเอาพวงมาลัยมานะคะไหว้เสร็จเราก็จะเอาไปคล้องตามรถต่างๆนะคะ ที่มีดอกไม้นะคะ ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกอะไร
ไม่เอาดอกอื่นเอาดอกดาวเรืองนี่แหละจะได้รุ่งเรืองอะเนาะ
ที่เป็นมงคล ดอกดาวเรืองจะได้รุ่งเรืองนะคะ รถก็จะประมาณนี้นะคะ
เรื่องแสง
นี่จะได้พาลูกพาหลานมาเยอะๆนะคะ นะคะ นี่ชนี่ค่ะ รถตรงนั้นก็คือเขาเรียกรถซิ่งนะคะ รถไถนะคะ ฝั่งนั้นก็จะมีอีก2คันนะคะ มีอยู่2คันนะคะ อันนี้ก็สมาชิกความเชื่อนะคะ เราก็จะแบบ ไหว้ทุกปีวันที่1มกราเนี่ย บ้านชลลี่เองเนี่ยจะไหว้กันทุกปีนะคะ เพื่อจะแบบ ให้ขับรถปลอดภัย เป็นการขอขมาแม่ย่านางนะคะ ขับขี่ตลอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ บางทีก็เชื่อว่าแบบถ้าเราแบบ จะมีสมาชิกเพิ่มเรื่อยๆ เขาเรียกบอกว่าขอให้ออกลูกออกหลานให้มี พา ลูกหลานมาอยู่ด้วยเยอะๆ มีรถหลายๆคันอะไรประมาณนี้ค่ะ นี้ถ้าดูจาก ชลลี่ตั้งแต่ปีแรกๆที่เริ่มไหว้แม่ย่านางเนี่ย จะมีรถวีโก้คันนั้นนะคะ อยู่คันเดียว นะคะ อยู่คันเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีรถไถ รถหกล้อแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ไหว้อันนี้พ่อนะคะ พ่อก็จะทำพิธี
ปู่ย่าตายายก็นำ ดูแลรักษารักเลี้ยงลูกเต้าไปทำมาหากินได้อย่างมีอุปสรรค มีตั้งแต่ ลำลำรวยๆนั่นแหละอยู่ดีขึ้นไป สาธุเอามัน เอาท่อมเอาปากไหม เอาไปปากเอาลงปากปัดนี่
ปีทิศบ่
ปักน้ำอาหารไอ้ที่แก่แล้ว
เอาให้เขาก็ได้ท้อง
เอานี่เอา
ถ้าใส่เขาโลดเดี๋ยวว่าบ่ต้องใส่ ดี ต้องใส่นี่บ่ เขาให้ตักอันใดที่จริง
เราปะไปติดเครื่องรถขึ้นทุกขั้นเลยบาน
ไม่มีที่จะจอดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปเช่าที่จอดให้
ไปเกียร์บางหันได้ก่อน
ทั้งคุณก็เสียไปไม่รู้เข้าไป ไปแล้วครับ
กระถางมันอยู่ในเกียร์ นี่เราจะไปเสียบใต้ดิน
เราอยากปลาปิ้งลูกโตลูกหลาน ผมมา ไหวทุกสิ้นปีมากับทุกปีปีใหม่ เราไปใกล้ตัว ลูกเต้าก็ ทำมาหากินให้ จะโชคก็ลาภไปทางใดก็ได้ ใจมีอุปสรรค เอาไปปฏิไปติดเครื่องรถไหม เอาพวงมาไล่ให้ได้ประบันเอาออกมาซะพวงมาไล่นะเขา เอาพวงมาไล่ไปหายายมาพ่อฟังกันนะ ไปนะครับไปนะครับ
ไม่ต้องร้านจอนี่เนาะ อืม ตามสะดวกเนาะอืม
เอาพวงมาไล่มาให้
ให้รถไม่รถนั่นแหละ
หลายพวงจะมากันเลยนะ
เป็น ทุกขั้นล่ะรถใหญ่ก่อน นั่นก็ดอกไม้ก็ได้
พร้อม มาเอาพวงมาลัย สอง
ดีมากครับ การเลี้ยงการไหวที่ละ
พ่อก็จะไหว้นะคะ แล้วก็เราก็จะสตาร์ทรถแต่ละคันนะคะ ไหว้เสร็จก็สตาร์ทนะคะ รถแต่ละคัน ไหว้เสร็จแล้วก็สตาร์ทรถ
แม่นั่นแหละ
เปิดประตูเปิดอะไรไว้นะคะ จะเป็นแบบที่ปฏิบัติ
แกพอ
ทุกคันก็สตาร์ทหมดเลยนะคะ สตาร์ทเปิดไฟ
นี่เราดอกไม้ไหม งวดก้อนออกตัวนี้ งวดว่าหันออกตัวนี้
ออกทุกงวดเลยเหรอแม่
ออกทุกงวดแต่ว่าก็เลย แม่เอาไปใส่คุณแม่เอารถอีหลาดอกไม้ก็ได้ไป
แล้วก็ จะมีบีบแตรด้วยนะคะ ทุกคนเปิดประตูออก เปิดหน้าต่างออกนะคะ ให้ ตอนแล้ว พ่ออะพวงมาลัยพ่อพวงมาลัย เอาเปิดกระจกลงด้วย อะ เขาจะไปไหว้รถเก๋ง เอากระจกลงด้วย มันจะได้ออกเพิ่น จะได้ออกมากินน้ำกัน เอาประตูลง เปิดประตูก็ได้ เปิดประตูเปิดหน้าต่างลงนะคะ บีบแตรเปิดไฟ เดี๋ยวดีจ้า เดี๋ยวเชลลี่ก็จะมาไหว้รถ สตาร์ทแล้ว เปิดกระจกลง สาธุ ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย ไปไสก็ขอให้แม่ย่านางคุ้มครองลูกหลานให้ตลอดปลอดภัย ทำมาค้าขายขึ้นขึ้นร่ำร่ำรวยๆนะคะ แล้วเฮ็ดหยังก็ให้ทะลุปรุโปร่งนะคะ คุ้มครองลูกหลานนะคะ ลูกหลานเพิ่มขึ้นหลายๆ มีรถหลายๆคันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สาธุ ก็ว่า ไอ้เพื่อนพ่อเหรอ นี่นะคะพ่อก็ขึ้นไปเป็นสิริมงคลให้ลูกนะคะบนรถ นะคะ ปีที่ผ่านมาสาหัสสากรรจ์โควิดก็มาอะไรก็มานะคะ เราทำเพื่อความเชื่อแล้วก็เพื่อความสบายใจของเรานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ ไหว้นะคะ นะคะก็ไหว้นะคะ